เนาะเอาเคลื่อนเบิ่งการเดินการเดินทางครับได้สำใดนะครับ
เอาเบิ่งของ นครตัดเดียว
มันจะปอบปานซ้ายครับ เนาะคำแพงกับเบิ่งกันไปครับพี่น้องครับเนาะ แล้วตัวนี้ร้อยเก้าสิบครับปานไปครับคำแพงครับ อ่ะกลุ่มคนกลุ่มแจ้งนะครับมัน อาการวดความประคองตัวเรื่อยๆพี่น้องครับนะของหัวตะกอปานสายนะครับ
นครตันเดียวบวกนครพง
อ่ะอีกทางหยอดขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ
ท่อ สองจุดห้า สามร้อยไหล สิบวิ
สองร้อยยี่สิบปานไปครับกำแพง บางเหยียบสูงกว่าสอสอแต่ไม่แต่เห็นบางคนก็สอสอเด้อ ดังกลุ่มเอกลุ่มรานนะครับของกำแพงพี่น้องครับเพิ่งไปก่อน สี่สิบกับเวลา เอาเบิ่งกันละพี่น้องครับกำแพงนะครับส่วนปันหัวตะวันปันซ้ายก็ย้อนทางขึ้นมาพี่ละพี่น้องครับเบิ่งกันไป ครับบางต่อไปรุ่นบางเงี้ยเราพันพงเลยพี่น้องครับเราพันตันเดียวนะครับ ตามลงไปแล้วพี่น้องครับของกำแพงครับ สองร้อยหกสิบห้าครับเวลาครับ
เอา ขอบแล้ว
ยาวกันละพี่น้องครับราคามันหกสิบห้า หัวตะวันปันสายกระวนความประคองตัวหย่อนทางขึ้นมาพี่น้องครับเบิ่งกันไป
เอานี่นะมึงไปแปดเนี่ย เดี๋ยวไปเออ เปิดอะไรไปเลยครับ
สามร้อยไหลสิบ
อ่ะบังในข้อจุดนะครับบังบังนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับ หัวตะวันปันสายกันก่อนนะครับ ครับเหลี่ยมมามาขึ้นมานี่เลยพี่น้องครับเวลาตัวนี้ร้อยแปดสิบนะครับ
ลีลาอีกแล้วกรรมการ
พี่น้องครับ ราคาแปดสิบห้าไหลสามร้อยครับ เนาะขาวไล่เป็นขีดเป็นยักษ์เป็นขึ้นพี่น้องครับ อ๋อเดี๋ยวมาทางซ้ายนะครับเวลาตัวนี้ครับสองร้อยผ่าน เบิ่งไปพี่น้องครับเบิ่งไป อ๋อมาขยับล่างนี่ขวางตัวหัวเลยบ่ขยังเท่าไหร่พี่น้องครับไหลกว้างแต่บ่ยังไหลรอเก่านะครับเบิ่งไปพี่น้องครับได้ดวงกันถึงมาแล้วละ ไปพี่น้องครับมัน แปดสิบห้าไหลสามร้อยครับราคาเพิ่นนะครับ นครการเดียวบอกนครพงครับสามร้อยไหลสามร้อยสิบปีนะครับ ให้โชคดี หนึ่งสองสามครับปล่อย
ไปแล้วโค้งเคงโค้งเคง เรียบร้อย โอ้ถ่ายอยู่ไกลหมดบ่เห็นนะครับ
ขึ้นขึ้นไปสู่พี่น้องครับเนาะ
มึงคอเลยสัว
ไปเปิดปากกันพี่น้องครับ นะหางเขียวๆกลางลุ่นล้อไปพี่น้องครับสาวน้อยพัชรินนะครับ ราคาสองเจ็ดห้าครับสาวน้อยพัชริน
สามร้อยไหลสิบวิ
อ่ะของตัวเบาเลยพี่น้องครับนะของ นครพงศ์นครตาลเดียวครับ ลากลงลงมาจะน้อยพี่น้องครับเนาะตัวใหญ่อยู่แต่กระเบาดีอยู่ครับรุ่นกันเบิ่งเด้อ บางไงคือว่าแล้วครับแม่นตอบถูกอยู่ดอกมันบางไงก็เป็นไงธรรมดา
เอา เรามาลุ้นเวลาทีหลัง
ครับโชคดี หนึ่งสองสามครับไป เอาง่อยง่อยเราผัวเก่าเอาบังน้อยนะครับสิบปีบังน้อย
ตัวเตียงตัวเตียงไฟอาจารย์คืออยู่
เอาบังนิ้วเราครับบังนิ้ว บังนิ้วเราครับสิบปีโชคดี
ย้อนกูใส่เกือบว่าพอถึง
หนึ่งสองสามไปครับ
มันนี่น้อยอ่ะ ขึ้นดีแล้ววะเที่ยวกูไม่กล้าไปหามึงหรอกเที่ยวเลย อ้าวเพียว
ฮักสิ ฮักบ่
แตกหักแล้ว
หลักหลักอยู่พี่น้องครับเนาะ
เออ
ฮักฮักสิ
เออ หางหักพับเครื่องแล้วนั่นน่ะ
นี่แหละ
หลอดกินย่อยหลอดจะไปเกี่ยว
สไตล์นี่แหละ
ตั้งแต่มันสิขาดออกกันต้น
หาคนบางกันเด้อบางหน่อยพี่น้องครับบางหาง
บอกมันกันอยู่มันบ่กันหมู่วัน
เอาครับส่วนผัวเก่ากับลากโน้มดันต่ำแล้วพี่น้องครับเนาะ
นี่ตรงหน้าฐานนี่ต้น เห็นบ่
โอ้ห่าง
โตโคโลอยู่
ตกหน้าฐาน
บางหน่อยก็ไปรุ่นแล้วพี่น้องครับบางหน่อย
ผมไม่ขาดในหางพักบ่คักเลย
หางพับเลยล่ะ หางพับ มาใส่ละเพียว เออ
ตกให้หัวใครพูด
หัวไปพุ่น
เอาครับพี่น้องรู้หานะครับเนาะบังต่อไปเป็นของ
โอ้ยเสียบ จึ๊ก
สุรเชษฐ์ สองแปดศูนย์
<laughs>
นะครับไอ้สีขาวมาบางหน่อยหกสิบสองวีพี่น้องครับบางหน่อยหกสิบสองวีเด้อ
มองไฟลาย
ส่วนพอโตนี่ก็ เอาอาการกระลากตำไหลพี่น้องครับมาต่อไปครับลุ้นกัน
มองนี้ มองนี้หุ่มเย็นดีเลย
ลูกโรเช่สองแปดศูนย์
งวดหน้ามาเปียฮะ
ม่วนหนาวเฮียมองมันมันมัน
แปดสิบครับสุรเชษฐ์ครับให้โชคดีครับหนึ่งสองสามครับไป
จึง งานว่าแล้ววะ
แต่ไล่เข้ามา
อะไรครับที่มันสุรเชษฐ์ครับ
ฮะ
หัวเก่าพ่อเบาได้นะครับ
แต่ว่า แต่ว่าของมัวสร้างต้นต้นสิมันไปได้เด้นี่
แต่ว่ามันก็รับตัวดีไม่ครับหัวเก่า
มันบ่บ่คือสิเด้ ต้นเป็นต้นเป็นจังซี่แหละ แต่ว่าวิดต้นปุ๊บมันคือแมนเลยตุ๊บแบบนั้น เท่าไหร่ก่อนนี่ ราคา แต่เสียถ้ามันเบามันก็โอเคอยู่ผ่านอยู่
สุรเชษฐ์ครับมีต้องลงไปหน่อยพี่น้องกันเนาะที่จะแบบเต็มปลายนะครับ
มันก็บ่เชิงว่าต่ำอยู่
หลักๆลงมากกับประคองตัวน้ำหนักนะครับปวดไปหน่อยก็มีก็ได้
บั้งไฟมัน บั้งไฟมันนั่นเปลี่ยนเฟียงเฟียงมัน อ่อนซื่อเด้เนาะ เฟียงมันเปียก
สุรเชษฐ์เท่าไรก็ว่าหน้าราคาเท่าไรก็
เห็นน้ำไหล
แปดสิบครับแปดสิบเนาะ เอาได้นะครับวัดระดับกันเด้อที่มันสุรเชษฐ์นะครับ
เบาดีได้ล่ะ แปดสิบ
แมบแมบ
ก็พอ ฮะ แต่ว่ามันขึ้นตรงเนาะมันบ่คือไปไล่ๆเนาะ อืม
พร้อมระบอกเด้อพี่น้องเด้อพร้อมระขยับขออนุญาตฐานนะครับเตปานอนครับราคาหกสิบนะครับ เอาไอ้นะครับปากส้มขออนุญาตฐานนะครับ เอาบางเป็นไงเข้ามาครับสุรเชษฐ์นะครับ
บั้งไฟหลาย
ตัวอ้วนตัวใหญ่พี่น้องครับ
เห็นบ่
หกสิบนะครับราคาเขาเตปานอนครับให้โชคดี หนึ่งสองสามครับปล่อย
ว่าแล้วว่าแล้ว
มันหมุนหลายจังหวัดนะครับ
เปลี่ยนเฟียงเปลี่ยนเฟียงแล้วเปลี่ยนรวด
วานอน
โอ้ขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆก็บ่สูง
หลักลงแผงยาวพี่น้องครับ
มีแต่มันสิย่อยต่ำว่าล่ะนี่เห็นมัน
เอาหลักลงแผงลงมาเออ
โอ้ข้อมันก็สู้ดีแต่ว่า
เอามาคุ้มนี้นะครับสุรเชษฐ์ครับเวลาตอนนี้ร้อยหกสิบนะครับ แต่ที่กันมากเตรียมพี่น้องครับมีอะไร
อันนี้นี่ไปทางไหนแล้วบุญ
ลากไปเบา
เลยกูมือหนึ่งสามร้อย
ใช้บางมือน่ะ
ไปเปิดหลักๆเยอะพี่น้องครับเก็บมานอนนะครับ
ต้องแตกออกเบิดเลย เทวานอนของบักจ๋อ
เอาใส่ปลายเพียงบุญคว้างออกมาพี่น้องครับมัน
มันเป็นมันเป็นตาเอาหางเสียบซะละเหรอ
วานอน
ว่าก็เหมือนบ่เทียบนะเลยแต่โต
มันกล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนนี่ดิหางกล้วยอะไรมันหางร่อนอะไรเห็นมันนี่
ผ่านแล้วพี่น้องเนาะ
อ้วน
หลังจากนั้นต่อกันมาจะเป็นของ
ว่า เออ
ท่านจำกัดนครบางซ้าย
ว่า
เก้าสิบแปดไหลชีวิ
ว่าได้พ่อลอย หางเสียบ
ทิศตะวันตกสุดจะเป็นของกอดน้อยน้ำโชคนะครับสองแปดศูนย์
ลางๆ
บังที่พร้อมจะเป็นของ นครปากชมสองเจ็ดศูนย์ อ้าวหลุ่นนครปากชมก่อนนะครับ
ปากสมเอล เอ
เจ็ดสิบราคาครับนครปากชมครับไปโชคดี หนึ่งสองสามครับปล่อย
เอาทีมงาน เอลเอ
ลูกจะเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับนครปากชม
ทีมงานเฮาคือเป็นจังซี่ว่าทั้งว่างกับพุ่ง มับสองและเด้อ
ราคาเจ็ดสิบตัวน้ำเนาะ ถูกต้องครับ นครปากชมครับเจ็ดสิบราคาครับเนาะในกำลังตัวจังหวัดแรกๆครับมัน
ว่ามันอ้วน รูปนี้บ่แต่
ตับลงไปแล้วครับธิดาสวรรค์ครับ
กับมันอ่อนหรอมันม่วนน่ะ
ร้อยสี่สิบสี่วินาที
มันอ่อนเฟียงเลยนั่นน่ะ
เฮ็ดได้บ่ได้แต่นะ
มันบ่แม่นของไฟแห้งนี่น่ะมันอ่อนเฟียงนี่น่ะมันอ่อนนี่น่ะ
ว่ามันแหง
หลักหนุ่มกันมาพี่น้องครับเนาะของนครปากชมนะครับ
ล้างน้ำเปิดหน้าสู้รถบ่
คัดหนาวคัด
มันบ่บ่ต้องฟักเนาะ
คัดหนาสูงเลยคัดหนาออกเลย
บ่ต้องว่าให้มันมันให้มันนั้นรถเนาะให้มัน
อืมอืม
เห็นผ้ามันขาวรถเนาะ
ไอ้โชคดีครับน้องกิ๊กครับหนึ่งสองสามครับปล่อย เปลี่ยนลงไปโน่นนิ่มดีดีเนาะ อ่ะตับลงไปแล้วครับลูกดีบ้าง
เอาบ่ถึงฟังเด้ออาจารย์เจ้า
สามร้อยยี่สิบ
ฟังนี้ก็ย่อยลงมาผมจะว่าจำ จะรู้ก้อนฟ้าลงมาเลยว่าจะก้อน เสียอะไรผมก็สู้ปืนบ่ไหวคือกันเนาะ
มาลากงงงงงงเขาไปสอบอีป่าเขาตัวตำอยู่พี่น้องครับ
บอกล้าเซิร์ชนี่คือติดเลี่ยมไม่หน้าห้ามเลย ออกบอนี่เขาได้บอกล้าเซิร์ช
หมอมันเหวอมันเหวอ ของมันเหวอ
กระดาษหน้าห้ามันหน่อยคนกันอยู่กระดาษติดแปดชั้นนี่เนี่ย
ของมันเหวอ ของผมติดหน่อยกันของผมติด
และเรียกวันเมฆพี่น้องครับเนาะ
สิบแปดแผ่น
ปกติห้าหน้าสี่ติดเจ็ดชั้นเหมือนกับบ่เป็นหนึ่ง
สิบแปดแผ่นเอาไว้อยู่
สามพ่อลดมือ
หน้าสามเลยหน้าสี่
พ่อลดมือไอ้เข่าหลง ให้เหลียคิดสี่แต่ก่อนคิดห้าเนี่ยโอ้ย
ของผมก็ขีดสี่นั่นล่ะ
คิดสี่แต่รถบีอีกที่ล่ะ
รถวิ่งไหนลงผมแค่บ่บ่ถึงสามร้อย
ก็ไปถึงแล้วหัวจืดเนาะอันนั้นนะ ของพ่อก็สองแปดหนึ่ง
เป็นนอนยิ้มแห้งให้
เอาครับพี่น้องไปทำทีมงานนะครับเนาะมือมือเด้อพี่น้องอย่าลืมมาซอยกันซอยงานมือแล้ว อีกสองมือนะครับ
ไปก็ได้กับ
เอาเกษตรน้อยสิบวิเอามาสอดไปหน่อยจังบาทนะเกษตรน้อยแต่เราพี่ผู้อยู่หันว่า
สิบวิคือเก่าอีกทีเดียว เที่ยว
เอามาเกษตรน้อยสิบวิเอาครับสองสิบสองสิบวิ เกษตรน้อยหนึ่ง สองสาม ไปเกษตร
กูบ่ต้องห่วง
บ่กล้าพันนี่ติ
โอ้เขาบ่เห็นว่ะ
เอากี่ฟ้าที่
มันมัน มันแหลมปวดเลยบ่เห็น บ่เห็นดีๆเพียว
เอากี่ไฟดิ
เดี๋ยวตูบังหน่อยจะบาดตอนนั้นออกเนี่ย
ว่าสิพันบางน้อยๆน่ะมันเห็ม
ลองจ่ายก็มาทำได้บัด มาทำบัตร
ไอ้จูบางผมบางที่สองบางอยู่
วางมื่นไม่ระบบนี่
บางที่สองหางอ่อน
เอาไว้ของหลวงตามัดไว้สักก่อน คนเจ็บพ่อค้าพร้อมแล้วจะโดน
บางไงวะ
มาคนเจ็บพ่อค้ามาที่ทำ
บ่เห็นหรอกเพียว
เออหลายบางก็ดีไหม
หลวงตาหาจะมาเลยว่าว่าทำบัตรว่า
ไอ้ตรงนี้ครับหนึ่งสองสามครับไป
สมราคาอยู่ว่ะ
ไปได้อ่ะ
เออขึ้นสมราคาวะ บางแง่บ่เขาวะบางน้อยเขากี่ฟ้าวะ
บางน้อยมาเขากี่ฟ้า
บ่เห็นดอกเที่ยวหายแล้วบางไฟหน่อยมึง ว้ายเบามันเบาๆแล้วบางไงนี่
บางบ่อยจะไม่คือพี่น้องครับเนาะ
ควนดำปื้อบ่
ไอ้ตัวเราเหมือนอย่างนั้นละเอียดนี่
มีหลักๆดู
นี่บางไง
บ่โจ้ได้ล่ะแต่ว่า
พ่อค้าคนที่พี่พี่ประคองตัวมาพี่น้องครับเนาะ ตัวบางน้อยบางเห็นอยู่ด้วย
บ่เห็นดอกบางหน่อยยังไงก็บ่เห็น
หาย
พี่มินสูงก็บางแง่
มันขึ้นสูงเนาะ
ทั้งสองนะครับเนาะผมก็ได้บินได้ของ หลวงตา แอล เอ สองแปดแปดหางที่ส่งรุ่นตาพี่น้อง
จะบางมือหรือบางเขา
มึงหามึงทั้งเนี่ยบังไฟหน่อยมึงน่ะ
ส่วนของไอ้เสียดำแขนเขียวจะเป็นของจันแปงนะครับจันแปงจันเน็ตสามร้อยห้าวิแพ้เดียว
อย่าลืมเด้อวางเคยได้สามร้อยเด้ไฟหน่อย
ของไอ้เสียดำที่เดินออกสุดธิดาสวรรค์สองเจ็ดสองรุ่นทางครับ
สองเจ็ดสอง
รุ่นรอครับรุ่นรอ
กูไม่เคยเสียดอกหางสองยี่กูได้สามร้อย
อ่าผม ตรงเลยพี่น้องครับ
ไม่แจก เฮ็ด เฮ็ดไม่ตีกอบ ขอให้ได้สองซื้อป่ะ อันละร้อย ชุดละสี่ร้อย นั่นไปซื้อแล้วมีพ่ออุปมันไปแล้ว
เอาครับเอิญพี่น้องผมมาอยู่เด้อผมจะมอบตำแหน่งหน้าที่คำเมาเนี่ยให้จอยนะครับ พอฝนนี่แหละเห็นเพิ่นมาบอก
เอาประชาไทยเด้อบางหน่อยๆบ่เห็นพี่น้องครับ
อืม
มาธิดาสวรรค์ราคาครับ
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองครับโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อย
นั่นว่าบาท
มิดจัด
นะธิดาสวรรค์กับบินดีพี่น้องครับส่วนของคนเจ็บพ่อค้านะครับนะส่วนตัวไม่ตรงๆนะพี่น้องครับไปปไกลดอกคนเจ็บพ่อค้าครับเนาะ
ถ้าเบิ่ง บั้งไฟหมื่น
ของตัวเบาได้อยู่ครับเจ็บพ่อค้ากันไปมันตรงๆพี่น้องครับเดี๋ยวปฏิลงที่ที่เบิ้งนะครับ
ถ้าเบิ่งบั้งไฟหมื่นนะ
ราคาพี่น้องครับคนเจ็บพ่อค้า
เอาครับมาลุยกันที่บังไงนะครับน้องพี่น้อง
มาเบิ่งบังไง
สาวสวย
เอาสุดท้ายก่อนเข้าบังพี่น้องครับเปิด ตับ สองเจ็ดสองครับเวลาครับคนเจ็บพ่อค้า
สาวสวยปากน้ำครับสี่สิบไหลสี่สิบห้า บังเมืองครับพร้อม
สี่สิบสี่สิบห้าครับสวยปากน้ำครับโชคดี หนึ่งสองสามครับไป
ผ่านไปเนาะบ่นั่งเนาะ บ่งามบ่งามบ่งาม บ่นั่ง บ่งามเลย
ขึ้นโมงามคือบังแรกเลยว่ะ
ของเทียสวรรค์กับฟ้าฟ้าฟองค้าบางอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวไก่ลงผมจีบางอีกทีนึงนะครับ
บังหมื่นนะครับ
บ่เห็นครับเนี่ย
เดี๋ยววิดาวต้องขวาพี่น้องครับรับของธิดาสวรรค์ครับลากโน้มเด้อบางไงพี่น้องครับมัน
นี่บังไง
เห็นมากองเฮาเนี่ย
ทั้งหน้าฐานต้องไปถ่ายได้เลยครับทั้งนี้คนผมนะครับบางไงนั่น
ผ่านละเนาะ มันยี่สิบหรอยี่สิบแล้วนี่หรอ
ทั้งนี้คนผมนะครับทั้งนั้นต้องไปถ่ายได้ทั้งนะครับ
แก่พันแก่พ่อ
บางไงทั้งหน้าฐานต้องเลยว่าครับอันนี้คนผม เอาตีไว้พี่น้องตีไว้เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้ เอาธิดาสวรรค์ดีๆอยู่เด้อครับธิดาสวรรค์ เดี๋ยวบางเงี้ยเพิ่นบางเงี้ยเพิ่นก่อน ว่าถ้าอยู่คนมันถมที่เงี้ยเห็นว่าตัวนี้ตัวลงมาแต่มันถม สองเก้าศูนย์ครับเวลาครับของ ธิดาสวรรค์
ครับขอ จบคลิปเพียงเท่านี้